ก็เอามาจากมติชนออนไลน์เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อมูลก็เป็นของดร.โสพลเหมือนกันนะฮะเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าอย่างนี้เปิดโพยคอนโดราคาแพงสุดในประเทศไทยห้องเดียวเฉียด900ล้านโอ้โหห้องเดียวเฉียด900ล้านก็ข้อมูลนี้นะครับเอามาจากดร.โสพลนะฮะเขาบอกว่าจากการสำรวจพบว่าห้องชุดราคาแพงที่ยังขายอยู่ในขณะนี้ราคาเกินห้องละ50ล้านมีทั้งหมด15โครงการนะฮะโดยมีห้องที่ราคาแพงสุดคือ887ล้านแพงกว่าบ้านเดี่ยวเลยนะบ้านเดี่ยวไปคิดแม่ง200กว่าล้าน300กว่าล้านเกือบ300คอนโดแม่งแพงกว่าอีกนะเป็นห้องเพนท์เฮาส์ขนาด 1,109 ตารางเมตรโอ้โหซึ่งเป็นห้องชุดสุดหรูนะมีบริการคล้ายโรงแรมอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพในย่านธุรกิจและราคาที่ดินราคาแพงคือแม่งโครงการแค่ค่าส่วนกลางแม่งก็อ้วกแล้วอะ <laughs> ค่าส่วนกลางตารางเมตรละ100นี่ก็เท่าไหร่แล้วอะตารางเมตรละ100เดือนละแสนน่ะค่าส่วนกลางเดือนละแสนสมมติตารางเมตรละ100ถ้าตารางเมตรละ50บาทก็ค่าส่วนกลางเดือนละ 50,000 โอ้โหเดือนละ 50,000 เฉพาะค่าส่วนกลางตายละไปดูกันเลยแล้วกัน นะโครงการที่แพงที่สุดหรูที่สุดนะครับอันดับ1นะครับห้องราคาห้องละ887ล้านนะครับพื้นที่ใช้สอย 1,109 ตารางเมตรเท่ากับตารางเมตรละ 800,000 นะ อยู่ที่ไหนรู้ป่ะครับอยู่ที่ซอยร่วมฤดี2ครับถนนเพลินจิตนะฮะเป็นโครงการอมันนายเลิศเรสซิเดนต์นะโดยบริษัทพัฒนาโครงการโดย นายเลิศปาร์คดีเวล็อปเมนต์นะครับก็คงเป็นของปาร์คนายเลิศเก่านั่นแหละของคุณอะไรสักอย่างที่เป็นผู้หญิงอ่ะที่แกชอบเป็นแบบ มาแบบ ลงหนังสือนิตยสารเป็นไฮโซนะครับเป็นของนายเลิศปาร์คนะครับก็คงจะอยู่ที่ซอยร่วมฤดี2นะครับ นี่คืออันดับ1เลยนะครับมีทั้งหมด9ยูนิตนะยูนิตละประมาณเกือบ900 9ยูนิตนะโอ้โหสุดยอดเลยนะมีแค่9ยูนิตเท่านั้นนะครับอันดับแรกนะครับอันดับที่2นะครับโอ้โหจาก800กว่าล้านย่อมาเหลือ195ล้านมันทิ้งห่างกันเหลือเกินนะอันดับ1อันดับ2นะอันดับ2ห้องละ195ล้านนะครับนะพื้นที่ใช้สอยประมาณ300กว่าตารางเมตรนะเป็นเพนท์เฮาส์เหมือนกันนะครับเป็น4ห้องนอนนะแต่ไม่บอกห้องน้ำนะครับเป็นตึกโครงการชื่อนะฮะ Four Seasons Private Residence นะครับอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะฮะอันนี้เป็นของบริษัท Country Group Development นะครับอันนี้ตารางเมตรละประมาณ 500,000 บาทมีทั้งหมด25 ยูนิตเท่านั้นนะครับอันดับที่3นะครับอันนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่บางนาอันนี้เป็นของ Forestier นะครับชื่อโครงการ Mulberry Grove The Forestier นะครับอันนี้ราคาห้องละ180ล้านนะครับมีทั้งหมด700พื้นที่ใช้สอย705ตารางเมตรนะครับตารางเมตรละประมาณ 250,000 อันเนี้ยนะครับตอนนี้มีเหลือหน่วยขายแค่2ยูนิตนะแต่ขายทั้งหมดกี่ยูนิตไม่รู้นะ อันนี้เป็นโครงการสูง 7-8 ชั้นเท่านั้น นะครับนี่เป็นโครงการของ Forestier เขานะครับอ่ะต่อมานะครับเป็น ราคาที่180ล้านนะครับชื่อโครงการชื่อ ดุสิตเรสซิเดนต์นะครับ and ดุสิตพาร์คไซด์นะฮะที่ถนนพระราม4นะอันนี้ของบริษัทวิมานสุริยานะครับเป็นอาคารชุดสูง69ชั้นนะครับห้องขนาด395ตารางเมตรราคารวม180ล้านบาทราคาตารางเมตรประมาณ 450,000 นะมีทั้งหมดอยู่8ยูนิตนะเป็นรูปแบบเพนท์เฮาส์นะฮะ ก็เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางสบายเหมือนบ้านหลังใหญ่เพดานเปิดโล่งนะมีความสูงถึง6เมตร <laughs> เพดานสูง6เมตรโอ้แล้วเวลาเปลี่ยนหลอดไฟนี่เปลี่ยนยังไงวะเนี่ยที่สำคัญทุกยูนิตสามารถใช้บริการถงลิฟต์ส่วนตัวได้นะครับโอ้สุดยอดอันดับ5นะครับคอนโดราคา105ล้านบาทนะชื่อโครงการต้นสนวันเรสซิเดนต์นะก็คงอยู่ซอยต้นสนนั่นแหละนะถนนเพลินจิตนะฮะโครงการของ Asset 5นะ Asset 5นะ Group จำกัดมหาชนเนาะมีด้วยเหรอวะบริษัทนี้มีแต่ Asset ไว้นี่ Asset 5 Asset 5แปลว่า5นะก็ร่วมกับบริษัท Capstone Asset อันนี้เป็นอาคารชุดสูงถึง29ชั้นนะครับเป็น Duplex Penthouse นะฮะพื้นที่ใช้สอย300ตารางเมตรตารางเมตรละประมาณ 350,000 มีจำนวนหน่วยขายแค่2ยูนิตเท่านั้นอันดับ6นะครับราคา98ล้านชื่อโครงการ Q สุขุมวิทนะนี่ก็เป็นของ Quality House แน่นอนนะ Q เนี่ยคือตัวที่ Q นะเป็นอาคารสูง42ชั้นนะครับห้องราคา98ล้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอย288ตารางเมตรขายกันตารางเมตรละ 340,000 มีจำนวนหน่วยขายแค่14ยูนิตอันดับที่7นะครับราคา94ล้านนะครับชื่อโครงการ The Aspen Tree at the Forestier อันนี้ก็ของ Forestier อีกแล้ว Forestier นี่มีโครงการเยอะมากแล้วโหแม่งราคาแพงๆกันเลยเว้ยกะจะไปซื้อคอนโดใน Forestier สักหนึ่งห้องนี้ส่งซื้อไม่ได้เลยนะตารางเมตรละ 400,000 นะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณ200กว่าตารางเมตรมีที่จอดรถ2คันต่อยูนิตนะอันนี้เป็นที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะฮะอันนี้ The Aspen Tree at the Forestier นะครับเป็นอาคารสูงแค่5ชั้นนะครับเป็นคอนโด low rise นะอันนี้อันดับที่7นะ94ล้านนะครับอันดับที่8 92ล้านนะชื่อโครงการ Scope หลังสวนอันนี้ คือโครงการที่ซื้อที่ดินแพงที่สุดเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะสโคปหลังสวนเนี่ยของ SC Asset นะของ SC Asset แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นชื่อโครงการสโคปหลังสวนแล้วก็บริษัทชื่อสโคปจำกัดนะสูง34ชั้นนะพื้นที่ใช้สอย240ตารางเมตรแต่จริงอันนี้น่าจะเป็นของ SC Asset แหละ แต่มันอาจจะเป็นบริษัทลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจอันดับ9นะครับราคา88ล้านชื่อโครงการวินเชลนราธิวาสนะครับ นะอันนี้ของบริษัท YLP นะครับเป็นอาคารสูง28ชั้นนี่ราคา88ล้าน ตกตารางเมตรละ 150,000 นะครับอันดับ10ห้องละ87ล้านนะครับชื่อโครงการ ST ทองหล่อนะฮะ ของบริษัท Real Asset Development นะครับอันนี้เป็นอาคารสูง40ชั้นเป็น Penthouse นะพื้นที่ใช้สอย292ตารางเมตรราคาตารางเมตรละ 300,000 อันดับ11นะครับราคา86ล้านนะชื่อโครงการบันยันทรี Resident Riverside Bangkok ตั้งอยู่ซอยสมเด็จเจ้าพระยา17นะครับคลองสานนะ เป็นของบริษัทเนอร์วาน่าไดอินะครับ อันนี้ตารางเมตรละ 340,000 นะอันดับ12นะครับราคาห้องละนะ84ล้านนะชื่อโครงการ125สาทรนะอันนี้เป็นของ PMT Property นะฮะไปเร็วๆเลยมันไม่ใช่12อันดับสิมีทั้งหมด15อันดับนะคอนโดนะมี15อันดับอันดับที่13นะครับราคาห้องละ84ล้านเป็นชื่อบริษัท The Rest ชื่อโครงการ The Resident at Mandarin Oriental Bangkok อันนี้น่าจะเป็นของที่ไอคอนสยามนะอันนี้ตารางเมตรละ 380,000 เพียงแต่ว่าห้องมันไม่ใหญ่แต่ว่าราคาต่อหน่วยแพงนะ ตารางเมตรละ 380,000นะอันนี้พื้นที่จะสอยแค่222ตารางเมตรอันดับ14นะครับชื่อโครงการคณาพยา Resident ตั้งอยู่ถนนพระราม3อันนี้ของบริษัทคณาพยา Property นะโอ้โหชื่อเก๋มากเลยนะครับอาคารสูง57ชั้นนะครับพื้นที่ใช้สอย333ตารางเมตรตารางเมตรละ 200,000 นะอยู่ที่66ล้าน อันดับสุดท้ายอันดับ15นะครับราคาห้องละ64ล้านนะชื่อโครงการ The Strand ทองหล่อนะครับเจ้าของโครงการนะฮะชื่อ 1.6 Development Corporation นะครับนี่อยู่ที่ทองหล่อนะฮะตารางเมตรละ 350,000 ก็เขาบอกว่าสุดท้ายดร.โสพลบอกว่าจำนวนหน่วยคงเหลือหรือราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงบ้างตามภาวะตลาด นี่ก็คือทั้งหมด16โครงการคอนโดที่ราคาบ้าบอคอแตก <laughs> มากแต่แม่งขายหมดเว้ยเอามาสรุปให้ฟังตามนี้